สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับช่อง Somsom Orasa ค่ะ ต้องบอกว่าหายไปเป็นปีเลยนะคะ ส้มก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ในการฮีลใจตัวเองกลับมาเพื่อที่จะส่งต่อบทความดีๆ ให้กับทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังช่อง Somsom Orasa นะคะ ต้องขอโทษด้วยมากๆเลยที่หายไปนานขนาดนี้ ไม่เคยหายนานขนาดนี้เลยนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ต้องแจ้งข่าวร้ายก่อนว่า ครอบครัวของส้มสูญเสียคุณแม่ คุณแม่เสียชีวิตไปช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ ก็ท่านก็ผ่าตัดบายพาสหัวใจ แต่ด้วยเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นไตด้วยฟอกไตด้วย แล้วก็พอบายพาสหัวใจ ลักษณะทางสรีระร่างกายของคุณแม่ก็ค่อนข้างเป็นคนตัวใหญ่ ตัวอ้วน ก็จะทำให้แผลติดเชื้อได้ง่าย สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยคุณแม่ได้ แล้วเราก็สูญเสีย ต้องบอกว่าสูญเสียคุณแม่อีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อเสียไปแล้วก็มาเป็นคุณแม่นะคะ ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรในการที่จะกลับมาเพื่อที่จะส่งต่อกำลังใจให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันอีกครั้งวันนี้นะคะกลับมามาส่งกำลังใจให้กำลังใจดีกว่า เพราะว่าเดือนมกราคมผ่านไปไวมากๆ นี่ขึ้นต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ก็อยากจะให้หลายๆคนที่กำลังคิดว่าชีวิตมันหาทางออกไม่ได้ หรือว่าปีเก่าที่ผ่านมามีเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวที่ไม่ดี เราอยากจะทิ้งเรื่องเรื่องนั้นไว้ข้างหลัง เป็นแค่ความทรงจำ เป็นแค่สิ่งที่เรามองย้อนกลับไปและทำให้วันข้างหน้าหรือวันนี้เรากำลังเติบโตขึ้น เดินทางสู่เป้าหมายใหม่ และเป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ ไปติดตามรับฟังบทความได้เลยค่ะ กว่าที่คุณจะไปถึงเป้าหมายนั้น อาจจะต้องแลกกับบางสิ่ง และทิ้งบางอย่างไว้ข้างทางบ้าง เพราะทุกทางเลือกนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ น้อยคนที่จะเข้าใจสิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่ จนกว่าเราจะทำสำเร็จ ทำให้บ่อยครั้งที่เรามักจะต้องเจอกับคำพูด คำดูถูก ความสงสัย ความไม่เข้าใจ และการกระทำต่างๆ ที่สร้างพลังลบให้กับเราไม่น้อย เข้าใจต้นทุนของความทะเยอทะยาน และรับมือกับราคาที่ต้องจ่ายในการเดินทางสู่ความสำเร็จ การให้อภัยตัวเองคือการหยุดความโกรธที่กัดกินหัวใจ เข้าใจที่มาของความรู้สึก จัดการกับมันอย่างค่อยเป็นค่อยไป และโฟกัสกับสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตเราจริงๆ คู่รักที่มีชีวิตคู่ที่ยืนยาว ไม่ได้มาจากการหล่อเลี้ยงด้วยความรักที่หวานชื่นเพียงอย่างเดียว และไม่ใช่การหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งอีกเช่นกัน แต่เป็นการเผชิญปัญหาและจัดการกับความขัดแย้งอย่างตรงไปตรงมา เลิกเก็บกดความรู้สึก และรักษาความสัมพันธ์ว่าไม่เป็นไร แล้วลองมาทำความเข้าใจตัวเขา ตัวเรา และการรับมือกับความขัดแย้งในความสัมพันธ์เสียใหม่ เราไม่ได้มีชีวิตเพื่อแข่งขันกับใคร แต่เรามีชีวิตเพื่อใช้ชีวิต เพราะความสำเร็จของคนรอบตัว และค่านิยมที่คอยกำหนดว่า อายุเท่านี้ควรมีเท่าไหร่ อาจทำให้เราเร่งรีบในการพัฒนาตนเอง สร้างความสำเร็จในหน้าที่การงาน จนลืมหาความสุขจากการมีชีวิตอยู่ บางทีเราอาจจะโฟกัสที่ปลายทางมากเกินไป มัวแต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราถึงยังไม่ถึงเป้าหมายสักที จนมองไม่เห็นว่าระหว่างทาง เราได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว ถ้าคุณเป็นคนยังไงก็ได้ อะไรก็ยอม คุณก็ต้องยอมไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นคนที่มีชีวิตเพื่อคนอื่น จนลืมการมีชีวิตเพื่อตนเองในที่สุด กล้าที่จะพูดคำว่าไม่ กับคนอื่น และยอมพูดคำว่าได้กับตัวเอง แน่นอนว่าการปฏิเสธจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ แต่ไม่เป็นไรหรอก คนอื่นๆจะค่อยๆเรียนรู้ว่าเราไม่ใช่คนที่เขาจะทำอะไรก็ได้ อย่าทำร้ายตัวเองเพียงเพราะเราไม่สมบูรณ์แบบ แต่ให้รักในสิ่งที่เราเป็น ให้โอกาสกับทุกเส้นทางและความผิดพลาดในชีวิต หากปีที่ผ่านมาเสียเวลาไปกับความเครียดและความคิดมาก ปีนี้ลองปล่อยวางแล้วมาเริ่มกันใหม่ เรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น ผ่านเทคนิคการฝึกสมองให้คิดอย่างเป็นระบบ ก้าวแรกของการพัฒนาต้องเริ่มจากการยอมรับจุดบกพร่องของตัวเองให้ได้เสียก่อน เราถึงจะมีใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในการซ่อมแซม แก้ไขจุดจุดนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปราศจากอคติ รักที่จะมอบให้ตัวเองก็เป็นรักที่ต้องฝึกฝน เพราะในหลายๆ ครั้ง เราอาจต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน อย่างการเรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวเองในวันที่ไม่มีใคร รักตัวเอง ทักษะสำคัญในการใช้ชีวิต และหนึ่งในทักษะที่ส่งผลอย่างมากต่อความสำเร็จด้านต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน ทักษะนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เอง และไม่มีสอนในโรงเรียน การเลือกนั้นต้องมาจากความต้องการของเราจริงๆ หนักแน่นในความคิดของตัวเอง ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วเราจะได้คำตอบว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ในเส้นทางชีวิตของเรามีถนนมากมายหลายสายให้เลือก และหลายครั้งเราต้องยืนสับสนอยู่บนทางแยก เพราะไม่แน่ใจว่าควรจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา แต่หนึ่งบทเรียนสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ไว้ก็คือ การเลือกไม่มีถูกไม่มีผิด เข้าใจตัวเองด้วยความเป็นจริง ยอมรับในส่วนที่ผิด และเปิดใจชื่นชมสิ่งที่สวยงามของตัวเอง เราทุกคนมีคุณค่า อย่าลืมโฟกัสในคุณค่านั้น ทำไมเราถึงไม่มีอะไรดีสักอย่าง ทำไมคนอื่นถึงเก่งกว่าเรา ทำไมเราถึงไม่มั่นใจในตัวเองเลย คำถามเหล่านี้ที่เราเผลอคิดวนไปวนมาในหัว อาจผ่านทำให้เราเกลียดตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัว ควรเรียนรู้ที่จะรับมือกับความรู้สึกเกลียดชังในใจ ก่อนจะสายเกินไปและเกินแก้ หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตก็คือ การรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราไม่ได้แข่งกับใคร แต่เรากำลังเดินในถนนของตัวเอง ในความเร็วที่เหมาะสมสำหรับเรา การเรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวเองได้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าหากทำได้จะถือว่าเป็นรางวัลก้อนใหญ่แก่ชีวิตเลย แม้ว่าบนโลกนี้มีความจริงอันน่าเจ็บปวดมากมายที่หลายๆคนอยากวิ่งหนี แต่ถ้าเรายอมรับความจริงอันโหดร้าย เราจะพบว่ารางวัลยิ่งใหญ่รอเราอยู่ ซึ่งก็คือการมีความสุขกับชีวิตแบบง่ายๆในทุกๆวัน จบไปแล้วนะคะ บทความวันนี้ค่ะ มาฝากกันไว้สั้นๆ ฟังแบบเพลินๆนะคะ หลายๆท่านอาจจะทำงานบ้านไปด้วย ฟังไปด้วย หลายๆคนบอกว่าเปิดฟังก่อนนอน เพื่อที่จะให้ เอ่อ เรามีสมาธิ มีสติ แล้วก็หลับไปพร้อมกับเสียงของส้มนะคะ ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเลยที่คอยติดตามช่อง Somsom Orasa แล้วก็วนกลับมาฟังคลิปอื่นๆย้อนหลังกันแบบว่าเยอะเลยนะคะ ในช่วงตลอดปีที่ผ่านมาที่ส้มไม่ได้อัพคลิปลงเลย ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคอมเมนต์นั้นมีค่า กับใจของส้มด้วยเหมือนกัน และแน่นอนค่ะว่าส้มจะพยายามหาบทความดีๆนำบทความดีๆมาฝากให้กับทุกๆท่านลงในช่อง Somsom Orasa นะคะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe ส้มฝากกดติดตามกด subscribe หรือว่าเข้ามากดหัวใจกดคอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดกัน เพราะว่าช่องทางนี้ถือว่าเป็นช่องทางสำหรับทุกคนที่จะสามารถมาแชร์ไอเดียหรือว่ามาแชร์ความรู้สึกต่อกันได้ เพราะว่าบางทีการที่เราแชร์ความรู้สึกของเราให้กับคนคนอื่นได้รับทราบ เป็นการแลกเปลี่ยนกันมันก็จะทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ